โอเคครับกราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chikaboy นะฮะ วันนี้อยู่กับโบ๊ะบ๊ะรับโชค Festival episode ห้านะฮะหรือ episode ห้าหรือตอนที่ห้า วันนี้เราจะมาเปิดตู้ ของที่ทุกคนรอคอยทุกคนรอคอยกันอยู่ คือไอ้ร้อยเวนหรือดัตลอสเวนนั่นเอง ก่อนอื่นที่ก่อนก่อนที่เราจะเปิด เราจะไปดู skill มันก่อน ว่ามันโหดจริงไหมไอ้เปรตเนี่ย skill ที่หนึ่งนะฮะ แบ่งพลังลงทัณฑ์ ขั้นแรกนะครับโจมตีสองร้อยสี่สิบ damage ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขั้นที่สองโจมตีสามร้อย damage เพิ่มเกรดท่าไม้ตายหนึ่งจุดนั่นก็คือ skill นี้มันเหมือน skill เอสคานอเขียวอะไรยังไงล่ะ ส่วนท่าสองเนี่ยแหละคือ Key Master หรือท่าที่สุดยอดของมันก็คือ ท่าที่หนึ่ง ขั้นแรก สร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่ศัตรูทั้งหมด ปะทะไม่สนพลังป้องกันก็คือตีเจาะเกราะนั่นเอง ทะลุอ่ะ ขั้นสามอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้านะครับคือแรงจัดๆส่วน
โหดเลย
ulti นี่ก็เป็น ulti ที่สุดยอดเหมือนกัน แต่ถ้าขั้นหนึ่งก็ยังไม่สุดยอดเท่าไหร่ สร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังแก่พลังโจมตีเอ้ยของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมด ลงทัณฑ์ แล้วก็ damage ดังกล่าวจะเป็นธาตุ damage ได้เปรียบเสมอก็คือตี ulti ใส่ธาตุไหนก็คือจะเป็นธาตุได้เปรียบแก่ตัวนั้น และเป็นหมู่ ส่วนเอฟเฟกต์ลงทัณฑ์ก็คือ damage จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ skill ของอัศวินก็คือถ้ามี skill ของอัศวินอยู่ในมือเยอะก็ยิ่งแรง คูณไปได้คูณหนึ่งใบต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอกลักษณ์สุดยอดเหมือนกัน คือเมื่อใดที่อัศวินเราเนี่ย โดน critical อ่ะ ก็จะเพิ่มแรงการ์ดเลยทันที ซึ่งแม่งโคตรเปรตเลย
ตลอดอยู่แล้วด้วย
สวัสดีครับคุณทัน โอเค ต่อไปเราจะเปิดกันเลยอัดไปก่อนสิบครั้ง แบบ non
เอาวะ
non stop อ่ะแต่ว่าเราจะ เราจะไม่ค่อยดูแบบเปิดรายตัวนะเราจะไปแบบ เห็น
skip skip
เออจะ skip skip
ก็ดู
ยังไม่เลิกผมยังไม่เคยเลิกเกมนี้ผมอยู่ตลอดไป
ผมอยู่ตลอดไป
<laughs>
พูดงี้ไม่ดีนะ
ฮัลโหลฟิกเสียงนายเบาเออแล้วเราอยู่กับเพื่อนของผมสองคนนะครับได้แก่วอตกี้แล้วก็ซีกฟิก เจ อาร์
เจ อาร์ ด้วย
เจ อาร์อาร์
ไอ้ปิ๊กไปพูดไก่ยังวะไอ้เหี้ย กลัวเข้าคลิปเหรอ
ฟิก test หน่อยหนึ่งสองฮัลโหลพูด one two ดิพูด
ไอ้บูไอ้บูมเบาให้แล้ว
one two
ผิดไหม
เบากว่าเดิมอีกฟิก
ไอ้เหี้ย
ทำไมวะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บ
มึงรีบแก้ดิกูอยากดูกูจะอ้วกอะไรเหี้ย
<laughs>
โอ้โหไอ้เวร เออ
Test
น้ำตาจะไหล
เลิกแล้วคุณทันโท
ติดเกมหรือติดกาชาไม่รู้กูน่ะ
ไม่
Test test
โอเค
ได้ยินแล้วเนาะ
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินได้ชัดเลยอันนี้ดีเลย
โอเคเราจะไปกันก่อนเลยหนึ่งครั้งปึ๊บ อันนี้คือเราจะไม่มีสูตรอะไรเลยเราจะเล่นแบบโนสูตรตอนนี้เออไป
เดี๋ยวท้องเลย
เรามั่นใจว่ามีการันตีรองรับ
กันก่อนเลย ใช่เรากันใจ
เอ้ยเราเรา
เปิดมาตาแรกโอ้โหก็ดีอยู่แปลงร่างไอทิศ
เอ้ยกับพี่ตายสัตว์เฮ้ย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 ขึ้นหน้าขึ้นตาเออสวน
อุ๊ย แล้ว
สวน
ไปดิ
แล้วมีหมูด้วยนะมีไอ้ฮอกด้วยนะมีลุ้นมีลุ้น
เต็มสูตร เอ้ยเป็นเล่น
โอ้โห ไอ้เหี้ยตาแรกเปิดมา
อ๋อคือมีหมูนี่การันตีได้ลอสเวนเนี่ยมีโอกาส
ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือถ้าเป็นหมูมันก็เป็นไอ้ดัตกับอลิซาเบธใช่ปะล่ะเออ
ดัตหรือไม่ก็อลิซาเบธ อันนี้ไม่แน่สองตัว
ตีไปแล้วสวนครับ
เราต้องข้ามไหมไม่ต้องหรอวะลุ้นก่อน
ลุ้นก่อนดูก่อน
นิดนึง มีไม่มีเอ็กเอ็ก
สองตัว
เอ้ยสองตัว
เฮ้ยสองตัวเลย
ตัวแรกตัวแรกกับ
ดื้อ
ดัตลอสเวน
ตัวแรกกับ
โอ้โหเมลัสคิวล่า
เมลัสคิวล่า
โอเคยังไม่มีตัวนี้เรายังไม่มี
ตัวโปรดกูนี่หว่า
โอ้โหอลิซาเบธออกมาแล้ว
เฮ้ย อย่างนั้นก็
ชัดแล้ว ชัดแล้วไอ้เปรต
อย่างนั้นก็เริ่มละ
เริ่มแล้ว
เริ่มซวยแล้วถ้า
<laughs> ต้องมีฝนดาวตกเหรอ ดัด โอ้โหกูเรียบ
อ้าวโอ้ยเหี้ย
ไม่เป็นไรเราได้ เอส เอส อาร์ มาฟรีอะหนึ่งตัว
สองตัว
แล้วก็ไม่ตัวนี้ยังไม่มี
อ๋อเมลัสคิล่าแห่งความ
โอเคเรากลับมาเรากลับมาก่อน
ยึดมั่น
ต้องใช้สูตรว่ะ มันต้องใช้สูตรว่ะแต่เมื่อกี้แม่งคือแบบออกโหดจัดสองตัวเลยนะ
เราใช้สูตร ดัดสะบัดดาบปุ๊บไปเลยสะบัดดาบลงสะบัดสะบัดดาบลง
สะบัดสุดอ่ะ อ่ะ
ปั๊บโอเค
โอเค
แม่นยำ แม่นยำเที่ยงตรง
เป๊ะมากอันนี้เป๊ะมากเออ
เออ ตานี้เป็นยังไง โอเคมีหมูอีกแล้ว
ออกมา
ดาบสวย
มีหมูดาบเต็ม
แต่ว่าไม่แปลงร่าง
อาจเคาน์เตอร์อาจเคาน์เตอร์
โอเค
เอ้ยโอ้สวนว่ะเย็ดเด้อ
อืม
โอเค
จังหวะนี้
ดาบลิสนี่คือถ้าไม่มีเคาน์เตอร์ก็คือ skip ได้เลย
เย็ดที่ ทำไมด้วย
ตานี้ตัวเดียว โอเค skip ปุ๊บ กาลัน
การัน
ไปต่อเลยจัด โอ้โหยืนโดดเดี่ยวว้าเว อ่อนไม้แห่งความจริง
เอาโหกิ่งไม้ด้วยเฮีย
เคาน์เตอร์เปล่า
นี่กระเด็น
ไม่น่านะ
ไป
เรียบร้อย
skip ไปสิ
แล้ว
เอาละครับเก้าสิบเพชร
มันมีกิ่งไม้แล้วเคาน์เตอร์ด้วยเหรอฟิก
มี
มีมี
โอ้เย็ดมัม
กิ่งไม้ก็เป็นกิ่งไม้แห่งความจริงไง
อ๋อ
กิ่งไม้แห่งความศรัทธาเว้ย <chuckles>
เอ้ยเอ้ยดีอันนี้ดีแบบ ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
มีหมู
ตากระพริบ
ดาบครึ่งหนึ่งเฮ้ยตากระพริบ
อืม
ต้านทานครับผม
ต้านไว้ได้
สคริปต์นะฮะ <chuckles>
เตรียมเตรียมเตรียม standby ก่อน อ้าว
เอ้ยมาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้หนุ่มนี่มันร้าย
skip ไปดิ โอ้โหดัดฟ้าไอ้เหี้ย
โอ้ย ผ่านฟ้า <chuckles>
เฮ้ย
เออ
ตอนแรกกูนึกว่าได้แล้วเหอะ
ไปต่อเลยเราจะไปแบบรัวๆแล้วปืนกล
หมูมาอย่างเงี้ย
หมูมา
กิ่งไม้ตาไม่กระพริบ
หมูทุกตา
ก่อนหน้านี้หมูเป็นลางร้ายด้วยแต่ว่าแบนเนอร์นี้คือหมูหมูดีนะ
เออ
ถ้ามีหมู
อ๋อถ้ามีหมูแม่งสกิปกันเลยบางที
<chuckles>
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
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 โอ้โหดัดฟ้ากูมาสองตัวเลย
นี่ไงเยี่ยหมูไง
ตอนนี้เราเปิดไปกี่ครั้งละห้า ครั้งครั้งที่หกโอ้โหหมูไม่มีกู
โอ้โห
skip เลยไหม
เอ้ยดาบมีดาบ
อันนี้กูว่าน่าจะ
แขน
กระเด็น
โอ้โหไอ้เหี้ยจบ
แย่ละ ไม่หรอกยังยังยังไม่ถึงสามร้อยเลย
มึงยังมีอีกเยอะ หมูมา
มา
ดาบครึ่งนึง
ท้องฟ้าปิดสนิท
เออ
ไม่ดีเลยใช่
อืม
กระเด็นโอเคไม่ต้องดู
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาดูกันว่ามึงจะได้เจอแอนิเมชัน Lost Vein ไหม
เออกูว่ากูต้องเจออะ เพชรขนาดนี้ ไม่ถือ
ถ้ามันเอาเข้ามาแล้วอะนะ
ดาบเต็มหมูมาตาไม่กระพริบ
เออ หมูมาตาขึ้นตาเฮ้ยมีโอกาสมีโอกาสตีอยากกระเด็นโอ้โหเรียบร้อยกระเด็น
เคาน์เตอร์
<laughs>
เฮ้ย ลอส มาหน่อยลอส จะสามร้อยแล้วลอส โอ้โหมึงยืนเดี่ยวอย่างเงี้ย
อย่างนี้คงต้อง
ยืนเดียวกับกิ่งไม้
สคริปต์เลยกูรออะไรล่ะ <laughs>
<laughs>
เอาละครับรอบต่อไป
รอบต่อไปการัน
กัน
เฮ้ยมึงมึงมึงออกจากหน้าตู้อ่ะ
ตี
เออ แกล้งทำซึนเดินเล่น
เฮ้ยมัน reset วันมัน reset วันเออ
เออเออ
เออว่ะ
reset วันคือดวงใหม่ไว้
แล้วอะไรขวางหน้ากูเต็มไปหมดเลยเนี่ย
大したことではないのですが。
โอเค
ต่อกันเลย
โอเค ขอสักสูตร ไปไอสอง
มีสูตรอะไรใหม่ไหม
เดี๋ยวลองทีเผลอไหม
ลองทีเผลอจัดไปเดี๋ยว
ต้านทานครับผม
อือฮึ
อืม
การันตีได้ตัวอะไร
ไม่ไม่มันต้องกดเอา
ใช่เหรอ
เออ
ลอส โอ้โห
โอ้โห
มอสฟักกิ้งสปีดอ่ะ
มอน fucking speed
เออ เอาละครับตอนนี้ถึงขั้นเข้าเนื้อตัวเองแล้วไอ้ยังอีกทีหนึ่ง
มันก็เข้าเนื้อตั้งแต่แรกแล้วไม่เหรอวะ
ไอ้เหี้ยกูว่า
เออเข้าเนื้อ
มันก็ต้องมีเจ็บกันบ้าง
ก็ใช่เจ็บกันว่าไปกันเลยทีเผลอไอ้เหี้ย
นะฮะ มันต้องมีเจ็บ ชวนคุยชวนคุย เจอพวกกูชวนคุย
ทำเป็นเล่นทีเผลอไปเลย
อือหือ
ล่อแร่
อืม
สคริปต์เลย
ลองแบบ
แหละ
อันนี้มันเปิดกล้องอยู่ปะ
ไม่ได้เปิด
ผมไม่ได้เปิดอะถ้าเปิดกล้องมันมันจะมี
สงสัยเผลอเยอะไปหน่อย
หรือว่ามันต้องทักทายหน้ากูวะเดี๋ยวกูเปิดหน้าก่อน
เออมึงเปิดหน้าก่อนแล้วเบ่งกล้ามอัดแม่งเลย
ฮะ
เออสูตรเบ่งอ่ะเบ่งให้เด็กมันดูอ่ะให้เด็กมันหยองอ่ะไอสัตว์ให้มัน เยี่ยวเหนียวแล้วเอาตัวนั้นมาให้มึงอ่ะ
กูไม่มีกล้ามอ่ะดิ
กู
อ้าว
อ่ะเบ่งกล้าม
เหี้ยเจ๊ง
มึงไม่มีแล้วกูนี่ตัวเป็นวุ้นเลยมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
กูเบ่งกล้ามแล้ว
เออ
ล่อแร่โอ้ฝนดาวตก
เบ่งกล้าม
เฮ้ย
อุ้ยไอ้
เฮ้ยเฮ้ย
มาเอ
คานอ
มีเอ็กเอ้ยเอ้ยเอ้ย
สคานอ
ไอ้
เอสคานอแอนิเมชันฮะ
การันตีสองตัวขึ้นไป ขอสักสี่ เยอะไปปะ
โอ้โห
ว่าเยอะไป ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์สี่เลยอ่ะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเยดโดมีอะไรอย่างงี้ด้วย
เอ ออูกา
กูกะ
อูกา ไอ้อ้วนหายอ่ะ
สองตัวยังตัด
สาม สอง นี่ต้องลุ้น สักหน่อย
ลุ้นเหอะเอสคานอมาอย่าไปสคริปต์เลย
เอ้ยโห
อีโอเตอร์ฟ้า
กูแย่แล้ว
เฮ้ยตัวหลังนี่ไงตัวหลัง รอบที่กูได้ก็เนี่ยนะเอสคานอมา
แต่มันไม่มีหมูไง
เออ เฮ้ยแต่มันก็ไม่จำเป็นนี่มันหมูมันก็แค่ ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยกูมีปะวะ
ลอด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 ยังไม่มาอีกเหรอวะ ลอดเวนอะ
เกือบตาย
ลอดไอสัตว์จะเทาเยอะไปละ ลอดเวนลอดเวน
อุ้ยเฮียเมรัสคิวล่าอีกแล้ว
เดี๋ยวกูทำเมรัคคิล่าตีหกเลย
อ้าว
เมรัสคิวล่าฟ้านะ
เออ ไปต่อเลย
ไม่ทำแดงด้วยนะ
ยีถ้าไม่มีหมูคือโอกาสเป็นศูนย์เหรอวะ
ไม่เชิงเว้ยมันมันแค่หมูมันแค่บอกมึงจะได้ตัวแถวนั้นปะเออแต่ก็ ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เป็นไปได้อยู่นะถ้าไม่มีหมู
อาจอาจจะเป็นไปได้
นี่หมูมา
หมูกิ่งไม้เด็กเฮีย
หมูคาบกิ่งไม้
โอ้โหเหี้ยเห็นแล้วท้อเลยเบ่งพลังงาน
เออ ไม่ใช่ละเกม
ยังไงอะรีเกมหน่อยไหมล่ะ
เออเออน่าสนใจ โอ้โห
ว่ารีได้ผลนะเพราะว่าบางทีมันเหมือนเกมนี้มันแปลกๆเว้ยคือแบบเวลามึงเปิดได้ตัวอะไรแม่งก็จะได้อย่างนั้นอยู่เรื่อยๆอะ
โอเค
ทำไมมึงไม่ได้ใส่ random seed มาตอน ตอนเปิดตัวไอ้เหี้ย
ไม่รู้เว้ยมันมันมันเหมือนเป็นอย่างนั้นจริงๆนะเว้ยคือแบบ แม่งเวลามึงได้ตัวตัวหนึ่งอะแล้วแบบแม่งเปิดเรื่อยๆแม่งแบบแม่งได้เฮี้ยนั่นอยู่นั่นแหละ
มาเน็ตมาบื้อ
เน็ตมาบลื้อ
เอาหน่อยเว้ย
เอาหน่อยดิ
เออมาสักตัว
ตรวจสอบข้อมูลที่ต้องใช้ในเกม
เริ่มเครียดแล้ว
ใจเย็นเดี๋ยวก็มา
เพื่อนกูมีสสามตัวแล้วการันตีแล้วเนี่ย
ใครวะ
เพื่อนฟิกว่ะ
อ๋อ
หรือว่ามันต้องดูฟาวดินวะ
魔力がいると思うか。
ไปฟาวดิน ส่งล็อตมา
เย้ย หลับครึ่งตากระพริบด้วยเอฟที่
เคาน์เตอร์ไปดิ ไม่
เอาดิโอ้โห โอ้โห
เศร้าเนาะพอเห็นในแบบนี้สีฟ้าแล้วแบบแม่ง กูอุตส่าห์รอดูมาจนถึงขนาดนี้
ดาบครึ่งไอสัตว์เอ้ย
แต่มีหมูนะ
เอ้ย
อาจจะเคาน์เตอร์ โอ้
โอ้โห
โอ้โห
เพิ่มสูตรหน่อยไหมเพิ่มสูตรหน่อยไหม
สูตรอะไรอะ
มีสูตรอะไรเพิ่มไหม
กูคิดอยู่
request ทางบ้านมาเลย
สูตรกดด้วยนิ้วก้อยกูอะ
เอาดิ
กดยากอะ นิ้วก้อยกดด้วยนิ้วก้อย นิ้วก้อยคือดีกันเออ
ดีกัน
เรียบร้อยเลยหมูกูหายไปเลย
โอ้โห โอ้ยตากระพริบด้วยนะ
แต่ไม่มีหมู
นั่นไง
ไอ้เหี้ย
ชัดเลย
ต้องมีหมู
คือ
ไม่มีหมูสคริปต์แม่งไง
เว้ย
จริงอ่ะใช่ไหม
ต้องมีหมูต้องมีหมู
เออ
คือถ้า ถึงจะแอนิเมชันดีแต่ไม่มีหมูนี่คือ เจ๊ง
นี่เมอร์ลิน
เมอร์ลินแดงไปดิ
อ่า
หมูหมู
หมูมา
หมูมาแต่ดาบหักตลอด
ฟ้าเปิดหน่อยหน่อย
เฮ้ยมาดิมาดิขอเถอะ
เฮ้ย
สักตัว ออกมาก่อนสักตัว
มึงอย่า skip นะนี่มึงต้องไล่ดูเว้ย
เออ
เออ ว่า ต้องไล่ลุ้นว่าอลิซาเบธกับดัตจะออกก่อนที่ เอส เอส อาร์ จะมาหรือเปล่า
ตัวเดียว
โอ้ my god
โก้
เจริโก้สุดเท่
ยังยังไม่มายังไม่มายังยังมีโอกาสอยู่
ดัดรถ
ไอสัตว์
โอ้โหพ่อมึง
โอ้โห เออ เจ็บว่ะ
นี่อลิซาเบธ
มาตัวสุดท้าย
เจ็บใจเด้อ
การันตี เอส เอส อาร์ บูมบอกกูไปเอาการันตีเลยแล้วกัน
กูเอาการันตีเลย ดัดลอดเวน
อุ้ย ผิดตัว
ดัด
โอ้ยเอ้ย
อีเหี้ยทำไมมันแย่แล้ววะทำไมมันเกลืออย่างเงี้ย
มึนหัวนะไอ้เหี้ย
หมู
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ด่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาเพ
มันต้องมาแล้วอันเนี้ย
หัว
มันต้องมาแล้ว
ไอ้เปรต โอ้
มึงต้องมาแล้วอันเนี้ย
โห
ต้องมาแล้วแหละ
สองตัวไหมขอดัดล้อสองตัว
<laughs>
โอ้
แล้วทำไมดึงทองล่ะเพื่อน
ทำไมดึงอย่างนี้อะเพื่อน ไอ้เหี้ย แอนิเมชัน perfect ทุกอย่างไอ้สัตว์ดึงทอง
สองตัว ตัวเดียวไอ้เหี้ย เฮ้ยอาจจะมีแตกลุง หรือเปล่าไม่
ต้องลุ้นไม่ให้ม
เฮ้ยีแต่ฝนดาวตกเป็นไปได้ว่าน่าจะมี
มีแตกใช่ไหม
เออมีตัวใหม่ ลอตเวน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 
โอ้
เพื่อ
ไอ้เหี้ย
อ่า
โอ้โห
โอ้โหเพชรที่กูสั่งสมมา มึงลอกกูไปหกร้อยสามสิบแล้ว ไอ้เหี้ย
หมู
ไอ้เหี้ย
นอกนั้นนิ่งหมดเลย
เอ้
เอ้
เอ้ย
ย
ย
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์ แก้มแดงด้วย
แกม
อือหือ
เอาดิ
ลอตเวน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  ตัวสุดท้ายไอ้เหี้ยเอ้ย
<chuckles> อือหือ ฮอกแอนด์อลิซาเบธ
ลอต โอ้โหมึงมาทำไมกูมีครบแล้ว
ป่า
ไอ้เหี้ย
โอ้ เกลือสุดอ่ะ
เหลือสุดในโลกอะ ลอตเวน
โอ้โห
ไอสัตว์มันได้ยากได้เย็นนะวะ
คราวนี้มาไม่หยุดเลยหมูลอตเวน
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ
เฮ้ย้
ยเฮ้ย
เอาหน่อยดิ
เอาหน่อยดิ
เอาหน่อยดิเอาหน่อยดิเอาหน่อยดิ
เอามาเนี่ยการเด้นไปเลย
เสมออีก ห้า ลอสเวน เฮ้ยลอสเวน
เฮ้ยมาแล้ว
สักที
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะร้องไห้ กูจะร้องไห้กูจะร้องไห้ โอเคกูได้การันตีสองตัวแล้ว
การันตีสองตัวละ
เฮ้ยเหนื่อยว่ะ
เนี่ย
เหนื่อยแทนเหมือนกันนะ <chuckles>
สัตว์ไม่มีหมูไอ้เหี้ย
สกิปไป
มาไกลมาก
ได้ตอนที่อะไหรนะ
ตัวนี้อัน ตัวนี้ตัวนี้อันติของเต็มปะ
ถ้าเต็มก็คือล้างกระดานอ่ะ
สักสี่สี่ก็โอ้ย
เออ
เหี้ยหนึ่งก็เก่งแล้วจริงๆอะ ไม่ต้องอะไรมากโอ้ยหมูมา
เฮ้ย
หมูมาหัวหัวไหม้มาด้วย ส่วนไปดิ
ฝนดาวตกด้วย
แก้มไม่แดงด้วย
แล้วดึงเหลืองคืออะไร
หนึ่งเลย
เสมออีก
โอ้โหแตกทองอีกไอ้เหี้ย แตกเลยยัง ลอสเวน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 ไอเวน
อ๋อ
อืม
ดัดฟ้ากวนตีเต็มแล้วล่ะ
<laughs>
<chuckles>
อ้าวเหี้ยอะไร
ไม่มีหมูอ่ะ ตัด
เออ
โอ้โหเหี้ย
เออ ขอลอสเวนน่ะ แล้วก็การันตีลอสเวนอีกตัว โอ้โห
ขึ้นแขน
เอ้ยเอามา
เคาน์เตอร์ไป
อายุ แก้มแดง
แก้มไข่แดงวะ
แก้มเมื่อกี้ไง
<chuckles>
มันจะดึงเหลืองอีกนานไหมวะ
โอ้โหให้กูลุ้นอีก
โอ้โฮ
โอ้โหเยอะด้วย
อันไหนก็ไม่รู้
อันนี้แหละ ไม่ใช่ อ้าวเฮียดัดกูมาแล้วไอ้สัส
เหี้ยแล้ว <chuckles>
ลอดเวน ไม่ใช่เฮ้ยมันมันซ้ำได้มันมีซ้ำได้
ใช่
ใช่หมูมันมีซ้ำได้ กูเมื่อกี้กูเห็นมีอยู่ตาหนึ่งเพื่อนกูได้อลิซาเบธสามตัว
ดัดลอดเวนลอดเวนลอดเวน ไอ้ยี่นี่มาอีกแล้วว่ะ
อืม ไอ้เหี้ย